เปิดบ้านร้อยล้าน อั้มพัชราภา เรียกได้ว่าหลังจากที่ทางด้านซุปตาสาวคนเก่งอย่างคุณอั้มพัชราภา ได้ประกาศตัวว่ามีสถานะโสดแล้ว ก็ดูเหมือนว่าทุกวันนี้เนี่ยคุณอั้มจะสวยขึ้นทุกวันเลย และล่าสุดก็ได้ชวนเพื่อนๆคนสนิทมาร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ที่คาดกันว่ามูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านเลยทีเดียว โดยบ้านหลังนี้ใช้เวลาสร้างอยู่หลายปีค่ะ แต่น่าจะสังเกตว่าการจัดงานครั้งนี้มีเพียงคนในครอบครัวและก็เพื่อนสนิทจริงๆเท่านั้น ไม่ได้มีดารานักแสดงไปร่วมงานแต่อย่างใด แล้วบอกเลยว่าหรูหราอลังการสมฐานะมากๆ สำหรับบ้านพักส่วนตัวของเธอรับรองว่าทุกห้องทุกมุมในบ้าน ไม่สามารถเรียกได้ว่าธรรมดาได้เลยค่ะ เพราะได้แต่งบ้านแบบฮวงจุ้ยด้วย เรียกได้ว่าสวยแล้วก็สมฐานะจริงๆ